บทเรียนที่ได้ในอดีตก็คือเอ่อบางส่วนอาจจะยังไม่เด็ดขาดหรือเปล่าการจัดวางรูปแบบความเป็นประชาธิปไตยมันยังไม่เต็มในเต็มหน่วยหรือเปล่ายังไม่เต็มใบหรือเปล่าคงความเป็นประชาธิปไตยให้ได้ในอนาคตอะค่ะอย่างน้อยๆประชาชนควรจะต้องมีส่วนในอำนาจทุกๆด้านไม่ได้เกิดช่องว่างใดที่ที่ประชาชนจะคัดค้านไม่ได้อำนาจส่วนใหญ่ในการกำหนดกฎหมายควรต้องอยู่ที่ประชาชนส่วนใหญ่เรายังมีความหวังกันต่อแน่นอนแล้วเราก็ยังคงเรียกร้องต่อสู้กันไปนี่แหละค่ะจนกว่าเราจะได้ประชาธิปไตยมาเป็นของประชาชนจริงๆจนกว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือที่เราไว้ใจได้จริงๆด้วยว่าสองปีมานี้เราเหมือนติดเครื่องบูตเวลาค่ะมันเกิดการขยายตัวเร็วมากในการอยากจะทำความเข้าใจในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยในเรื่องของติดเซ็นเซอร์ทางในอาวุธทางความคิดของตัวเอง หนูว่ามันมีหลากหลายอารมณ์ค่ะกว่าเราจะผ่านมาถึง เก้าสิบ ปีนี้นะคะก็แน่นอนว่ามีทั้งล้มลุกคลุกคลานด้วยช่วงขึ้นช่วงลงของความเป็นประชาธิปไตยนะคะซึ่งมองว่าก็เป็นเรื่องปกติแหละสิ่งหนึ่งที่เรายังเห็นอยู่ชัดเจนนะคะก็คือตั้งแต่หลังเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ถ้าให้พูดกันตรงๆก็เหมือนเป็นการพยายามแย่งชิงอำนาจกันหรือว่าพยายามเอ่อเอ่อ เอาอำนาจมาไว้ที่ฝ่ายของตัวเองระหว่างฝ่ายประชาชนกับฝ่ายอำนาจเดิมนะคะซึ่งซึ่งอันนี้เราก็ยังเห็นกันอยู่ตลอดและในยิ่งในปัจจุบันเรายิ่งเห็นชัดมากกว่าเดิมอีกเอ่อการออกกฎหมายหลายๆอย่างการบังคับใช้กฎหมายรวมถึงการส่งต่อความรู้สึกให้คนในสังคมว่าคนจะต้องรู้สึกแบบไหนอย่างไรรักได้หรือไม่ได้ชอบได้หรือไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะหนูคิดว่ามันไปได้ไกลกว่านี้ค่ะคือตั้งแต่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยความคิดที่ถูกส่งต่อมาไม่ใช่มีแค่การเอ่อเข้าใจในอำนาจของตัวเองเนาะหรือว่ารู้ว่าอำนาจของตัวเองคืออะไรอย่างเดียวแต่มันรวมถึงแนวคิดที่คิดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมด้วยอย่างเช่นเรื่องของรัฐสวัสดิการเนี่ยถ้าเราลองย้อนกลับไปดูค่ะหนูว่ามันก็คล้ายคลึงกับเค้าโครงเศรษฐกิจของอาจารย์ปรีดีในช่วงตอนเริ่มต้นเนาะเหมือนเป็นการเอ่อออกนโยบายว่าจะมีหลักประกันในชีวิตให้กับคนในสังคมอย่างไรหนูคิดว่าพอมาปัจจุบันมันก็ถูกพัฒนามาเป็นรัฐสวัสดิการนั่นแหละค่ะซึ่งแน่นอนว่าผลประโยชน์ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยประชาชนควรจะต้องมีสิทธิขั้นพื้นฐานที่เท่าเทียมกันมีโอกาสที่จะได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานตรงนี้เท่าเทียมกันซึ่งตอนนี้จากจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็เกิดการวิวัฒนาการเกิดการเติบโตก้าวหน้ามาถึงขนาดนี้หนูคิดว่าก็พอสมควรแล้วแต่ยังไงก็แน่นอนมันไปได้ไกลกว่านี้ค่ะเพราะว่าเรายังคงพูดกันได้เต็มปากว่ายังไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบเนาะยังคงมีเผด็จการหรือว่ายังคงมีความพยายามจะคงรูปแบบอำนาจเก่าไว้อยู่ด้วยเหมือนกันซึ่งมันยังอยู่ในช่วงของการต่อสู้ค่ะเรายังไม่ได้สบายใจได้ว่าเราอยู่ในประชาธิปไตยแล้วจริงๆหนูว่าโอเค พูดกันตรงๆก็คือต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาด้วยแต่ว่าว่าสองปีมานี้เราเหมือนติดเครื่องบูตเวลาค่ะมันเกิดการขยายตัวเร็วมากในการอยากจะทำความเข้าใจในเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยในเรื่องของติดเซ็นเซอร์ทางในอาวุธทางความคิดของตัวเองว่าเราต้องมีท่าทียังไงกับการทำงานของรัฐบาลนะหรือว่าจับตาดูการทำงานของรัฐบาลนะหรือการออกกฎหมายมันถูกต้องถูกหลักที่ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศตัวจริงหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ค่ะมันจะถูกพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆแต่สิ่งสำคัญที่มันจะทำให้ความรู้สึกในการพัฒนาตรงนี้มันยังอยู่เนี่ยคือประชาชนด้วยกันเองยังคงตระหนักรู้ถึงสิทธิของตัวเองตลอดเวลาคือยังคงมั่นใจในอำนาจว่าโอเคเราทำอะไรได้แล้วรู้ว่าเรามีกลไกส่วนไหนบ้างถ้าหากเราไม่พอใจเราจะทำอย่างไรได้บ้างแล้วความเข้าใจด้วยตัวเองของของประชาชนแต่ละคนตรงนี้ค่ะมันจะถูกขยายความเข้าใจในในคนรอบรอบตัวกันไปเองโดยปริยายในวงสนทนาปกติก็จะกลายเป็นว่าเราเริ่มพูดเรื่องการเมืองมากขึ้นแล้วเพราะเราเข้าใจแล้วว่ามันคือเกี่ยวกับเรื่องทุกเรื่องในชีวิตเราถนนหนทางเป็นยังไงค่าน้ำมันแพงพวกนี้คือมันทำให้เราใส่ใจสิ่งรอบตัวมากขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นและส่งผลกระทบต่อตัวเราด้วยและส่งผลกระทบต่อคนในสังคมด้วยมันทำให้เราใส่ใจมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายมันจะคือหนูมองว่ามันกำลังเดินหน้าไปแล้วมันไม่ได้ถอยหลังแล้วเมื่อเราเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะจนถึงวันหนึ่งอ่ะมันจะมีประชาธิปไตยเต็มใบเองแต่ว่าเงื่อนไขที่ว่าจะเร็วจะช้าก็หนึ่งคือขึ้นอยู่กับเราสามารถที่จะ ปกป้องอำนาจเราได้แค่ไหนจากเผด็จการจากอำนาจเก่าเรายังสามารถยืนหยัดคงความเป็นประชาธิปไตยได้แค่ไหนหนูคิดว่ามันมันอยู่ในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าหากไม่มีการรัฐประหารเนี่ยเราจะสามารถเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆถ้ารัฐประหารเมื่อไหร่ก็เรื่องมันจะเป็นการหยุดชะงักอีกครั้งหนึ่งอยู่ดีเหมือนกันนะคะ มันถูกทำให้เป็นปกติมาเนาะก่อนหน้านี้นะคะคือกลุ่มชนชั้นนำเนี่ยพยายามทำให้มันเป็นปกติเหมือนกับว่ามีปัญหาเมื่อไหร่ก็รัฐประหารเมื่อนั้นอย่างเงี้ยความจริงแล้วการสร้างความรู้สึกผิดแบบเนี้ยมันผิดกับคนในสังคมต่อๆไปอีกกลายเป็นว่าพอถึงเมื่อไหร่ที่บ้านเมืองรู้สึกว่ามีความขัดแย้งกันกับคนคนในสังคมขัดแย้งกันอย่างเงี้ยเริ่มจะอยากให้ใครออกมาทำการแบบทำให้บ้านสงบแล้วมันจะกลายเป็นในรูปแบบนั้นซึ่งความรู้สึกนั้นผิดมากเลยนะคะการทำรัฐประหารเนี่ยมันไม่ใช่การให้ฮีโร่เข้ามาทำให้มันสงบแต่มันคือมันคือการฉีกอำนาจเดิมยึดอำนาจก่อนแล้วก็ควบรวมอำนาจไว้ที่คนกลุ่มนึงแล้วมันอยู่ที่เขาแล้วว่าเขาจะจัดสรรยังไงเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเราหรือเปล่าหรือประโยชน์แค่กับเขาการรัฐประหารตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่ที่เราต้องต้องยึดหลักไว้ก็คือเมื่อไหร่ถ้าหากเกิดการรัฐประหารเราต้องออกมาต่อต้านอย่างเพราะว่าการรัฐประหารมันคือศัตรูตัวฉกาจเลยค่ะของประชาธิปไตยเมื่อไหร่ที่มีรัฐประหารความเป็นประชาธิปไตยจะถูกหยุดชะงักลงเผด็จการจะเข้ามาครอบอำนาจทุกอย่างแทนเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการรัฐประหารปุ๊บเราต้องต่อต้านก่อนทำอย่างไรก็ได้ให้ความคิดที่ว่าเผด็จการหรือว่ารัฐประหารเนี่ยมันไม่ควรสมควรที่จะเกิดขึ้นเลยในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ความคิดตรงนี้แผ่ขยายออกไปในวงกว้างให้ได้มากที่สุดและทุกคนจะได้เข้มแข็งพอในการช่วยกันปกป้องความเป็นประชาธิปไตยอะค่ะ เมื่อเราอาจจะจำเป็นต้องตัดสินใจอะไรเราอาจจะต้องมีการวางแผนที่เด็ดขาดไหมหรือว่าหรือว่าคิดถึงประโยชน์ในระยะยาวอย่างไรเราอาจจะต้องคิดยาวขึ้นกว่าเดิมคิดลูปให้ยาวขึ้นหากช่วงไหนที่เป็นการพูดคุยใช้หลักเหตุผลพูดคุยหรือประนีประนอมกันได้หนูคิดว่านั่นก็เป็นเรื่องที่ควรต้องทำก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นสิ่งที่จะทำให้อำนาจความเป็นประชาธิปไตยยังคงอยู่อะค่ะคือการจัดวางให้ทุกๆส่วนในการปกครองในการที่จะมีอำนาจเป็นไปตามรูปแบบแผนของประชาธิปไตยจริงๆคือประชาชนต้องมีอำนาจในการกำหนดทุกอย่างก่อนจริงๆบทเรียนที่ได้ในอดีตก็คือ บางส่วนอาจจะยังไม่เด็ดขาดหรือเปล่าการจัดวางรูปแบบความเป็นประชาธิปไตยมันยังไม่เต็มในเต็มหน่วยหรือเปล่ายังไม่เต็มใบหรือเปล่าคงความเป็นประชาธิปไตยให้ได้ในอนาคตอะค่ะอย่างน้อยๆประชาชนควรจะต้องมีส่วนในอำนาจทุกๆด้านไม่ได้เกิดช่องว่างใดที่ที่ประชาชนจะคัดค้านไม่ได้หมายถึงว่าสมมุติว่าการออกกฎหมายใดที่เราเข้าใจว่าของเราเป็นประชาธิปไตยที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนาะซึ่งหมายความว่าเรามีประมุขซึ่งอันนั้นถูกต้องแล้วแต่ว่าอำนาจส่วนใหญ่ในการกำหนดกฎหมายควรต้องอยู่ที่ประชาชนส่วนใหญ่สุดท้ายแล้วประชาชนต้องเป็นคนกำหนดก่อนนะคะเนี่ยหนูว่าอันนี้จะเป็นการอุดช่องว่างที่ว่าบทเรียนในอดีตที่ว่าถ้าหากเราวางทุกอย่าง ให้อำนาจอยู่ที่ประชาชนมันก็จะอยู่แบบนั้น หนูคิดว่าเราอาจจะได้กลับมาเห็นบรรยากาศครึกครื้นกันในเร็วๆนี้ค่ะโควิดหนูคิดว่าเราเริ่มมีภูมิคุ้มกันกันในการที่จะจัดการกับมันละแล้วก็เริ่มมีวิธีการป้องกันตัวที่เป็นธรรมชาติของเราเองแล้วด้วยแต่ละคนก็โอเคใส่หน้ากากกันออกจากบ้านก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสถานการณ์มันเริ่มเริ่มฟื้นตัวมากขึ้นบวกกับ การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยหนูคิดว่าก็คงเติมกำลังใจให้กับหลายๆคนในการที่จะออกมาใช้ชีวิตการการที่จะออกมาดำเนินชีวิตต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราจะได้เห็นความคลึกครื้นใกล้ๆนี้เพราะว่าใกล้กระแสเลือกตั้งอีกแล้วด้วยก็เราคงจะต้องได้จับตาดูค่ะ มีค่ะความหวังมีแน่นอนค่ะมีแน่นอนจนถึงตอนนี้หนูคิดว่าโอเค ช่วงสองปีมานี้มันเพิ่มความหวังความหวังให้เราเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วก็เหมือนกับว่า เราเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ชัดขึ้นเรื่อยๆอะค่ะมันชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเราลองติดตามกระแสในโซเชียลนะคะไม่ว่าจะเป็น ทาง Twitter หรือว่าทาง Facebook หรือว่าทาง TikTok อย่างเงี้ยที่เป็นสื่อโซเชียลใหม่ๆที่เด็กวัยรุ่นใช้กันตอนนี้เริ่มมีคอนเทนต์การเมืองมากขึ้นเริ่มมีการพูดถึงความเป็นมาในบ้านเมืองมากขึ้นหนูคิดว่านี่มันเป็นจุดก่อตัวเล็กๆนะคะที่ทำให้เรื่องการเมืองเป็นเรื่องปกติในชีวิตเรารุ่นเด็กๆรุ่นต่อๆไปเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกว่าการเมืองมันห่างไกลเขาแหละแต่มันจะกลายเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตที่เขาก็ต้องใส่ใจมันด้วยเหมือนกันซึ่งหนูคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะแล้วก็เรายังมีความหวังกันต่อแน่นอนแล้วเราก็ยังคงเรียกร้องต่อสู้กันไปเนี่ยแหละค่ะจนกว่าเราจะได้ประชาธิปไตยมาเป็นของประชาชนจริงๆจนกว่าเราจะมีรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือที่เราไว้ใจได้จริงๆด้วย ตัวหนูเองเนี่ยหนูก็อยากจะรณรงค์ให้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยกลายเป็นวันชาติของประเทศไทยเหมือนกันนะคะ จะได้เป็นวันเฉลิมฉลองของประชาชน เป็นวันที่ประชาชนได้ ได้ประชาธิปไตยวันแรกเนี่ยหนูคิดว่าหนูเองอยากอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เชิญชวนหลายๆคนค่ะว่ามาร่วมกันทำให้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันชาติ เป็นวันเฉลิมฉลองของเรากันดีไหม เป็นวันเฉลิมฉลองของประชาชนกันดีไหม แล้วก็หนูคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่จัดงานฉลองวันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยค่ะ มีเจตนารมณ์ใกล้ๆกัน อยากให้เป็นวันที่ประชาชนได้เฉลิมฉลอง เป็นวันที่มีความสุขของประชาชน เป็นวันที่ประชาชนได้นึกไปถึงประชาธิปไตยที่เราต้องรักษา ที่เราต้องหวงแหน ที่เราต้องดูแลมันต่อไปในอนาคตด้วย